คุณฟังเขาอะ แล้วเขาได้เล่าและได้เปิดเผย มีคนอีกสักคนหนึ่งที่แคร์ในโลกอะ แล้วรับรู้ว่าฉันเป็นคนยังไงอะ บางทีมันก็เพียงพอแล้วนะคะ สี่ค่ะ ก็คือมีอะไรที่คุณอยากให้คนอื่นเข้าใจในตัวคุณน่ะ แต่ยังไม่เคยพูดไหม คำนี้นะคะ ก็จะช่วยให้เขาเนี่ยเปิดเผยความในใจแบบที่ดูไม่ได้เรียกร้องอะไรมาก อย่างเช่น อันไหนลองอธิบายตัวเองมาสิว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกเป็นคนยังไงอะ ทำอะไรอยู่ มัน มันจะดูแบบดูสั่งอะ มันจะดูแบบเธอมาเร่งเร้าอะไร แต่พอถามว่า เออ มีอะไรที่อยากให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจคุณ แต่ว่าคุณยังไม่เคยพูดออกมาหรือเปล่า โอ้โฮ คำถามนี้บอกเลยว่าสะเทือนใจมากนะ ถ้าคุณไปถามคนที่เขากำลังรู้สึกโดดเดี่ยว หรือว่ารู้สึกว่ากำลังไม่ได้เป็นที่รักหรือไม่ได้ถูกรักอะ โอ้โฮ เขาร้องไห้ได้นะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าเราจะกล้าเล่าเรื่องตัวเราเองอะให้ใครฟัง บางคนน่ะอาจจะบอกว่าเออจริงๆแล้วอะเราอะเป็นคนที่แบบ introvert มากเลยนะ เราไม่ได้ชอบที่จะแบบติดต่อสื่อสารกับคน แต่ว่ามันก็ทำได้นะ แต่มันก็ทำได้ แล้วเขาอาจจะพรั่งพรูข้อมูลอะไรบางอย่างออกมา แล้วทำให้คุณน่ะเข้าใจตัวเขามากขึ้นว่า เฮ้ย ที่เห็นเขาร่าเริงอยู่แบบเนี้ย มันเป็นเพราะหน้าที่การงานบางอย่าง แต่พอมีคนมาเข้าใจจริงๆว่า เฮ้ย เขาอะเป็น introvert แล้วเขาชอบที่จะแบบอยู่ในถ้ำของเขาอะ คุณไม่ได้เปลี่ยนอะไรเขาเลยนะ แต่แค่คุณฟังเขาอะ แล้วเขาได้เล่าและได้เปิดเผย มีคนอีกสักคนหนึ่งที่แคร์ในโลกอะ แล้วรับรู้ว่าฉันเป็นคนยังไงอะ บางทีมันก็เพียงพอแล้วนะคะ กับการที่เราได้มีบทสนทนาที่มันมีคุณภาพเนี้ย อืม